มาครับวันนี้เรามาอยู่กับการปล้งเทเบิลแมทนะฮะผมจะเรียกมันว่าการปล้ำโต๊ะหันสารแลวกันนะครับโคลสไลน์เลยเราเป็นแบดเันนี่นะครับประท่ากับมูฮัมหมัดอาลีตั้งทีาวันนี้เป็นซูเปอร์สตาร์ครับตบปั้งกันที่ฮอลลีวูดนะฮะเตะกยิงเชือกทอีนี้โคลสไลน์มา กระโดดทิ้งตัว่างครับโต๊บอดี้วันนี้ต้องมีคนเจ็บตัวกับโต๊ะกระโดดทุบอีกหนึ่งทีส้ำลาคอขึ้นมาครับจับกูยงังเอาโดนรีเวิร์สหมุมมาอาลีนี่ก็ใช้ย่อยนะครับนี่สอกสองนักชกค,ครับเจอกับนักร้อง เอาหัวเขกอีกหนึ่งทีมาขึ้นไหวปะทีพยายามเลือกแมตช์ที่เอาชนะง่ายที่สุดนะครับเพราะว่าเราเจอกับนักโชคระดับเีเจนรเดอรี่มาเวียงเข้ามุมวิ่งไปปั๊มที่เอาจะทีบอีกหนึ่งทีหลบได้เอาทำท่าทำท่าเตยะเยอะเยอยหรอ วิ่งเข้าไปอู้หโดนต่อยหมัดต่อหมัดครับหมุนหมุนอื้มมัดขวาลงไปแล้วมูฮัมหมัดอาลีเอาโตะมาแล้วมาเราก็มาเอาฝั่งนี้มีหลายโตะครับวันนี้ต้องพังสักโตะหนึ่งเฮ้ยมันเดินมาวะหนีสิครับตามขึ้นมาไหม ตีซ้ำอีกหนึ่งอีกทีอีกทีอกทอนอนหมอบเลยครับยังไงนักชกเราต้องใช้โต๊ะให้เป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับการโต๊ะและ้วเอามาอีกหนึ่งครับแต่เดี๋ยวอันนี้กลางไว้ตรงนี้ก่อน วิ่งวิ่งโคลสไลน์ต่โดดโคลสไลน์ครับมาอาวุธประจำตัวต้องมาอ <c oughs> อ้ยยังไม่ทันได้ตีเลย <c oughs> จับอืมไม่ได้ครับมา <c oughs> ต่อยเอาต่อยไม่โดนอีกไกลเกินโดนสวนเลยครับหืมหมุนอัพาคัต <c oughs> แทบสลบต่ละหมัดนี่ของจริงน่าจะแรงโคตร โดนเวียงขึ้นมาแล้วเราพยายามที่จะไม่ใช้เอนอจีในการฟื้นตัวนะครับเพราะว่าเสียซิกเนเจอร์ฟรีๆนอกจากจะจะําเป็นจริงๆแต่ตอนนี้โดนจับเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะโดนทุ่มสซโต้โอ้มีต่อยซ้ําเมื่อกี้นึกว่จะโดนทุ่มสซโตแล้วฟอคกิ้งมาตั้งหลักแ่้นะกระโดดหลบได้ทีบมา เสียบเข้าล็อกยกขึ้นทิ้งครับดาบคินโดเราต้องใช้อาวุธประจำตัวของเราตีฝากไปก่อนหนึ่งทีเคลี่ยงซะอีกหนึ่งมาได้เวลาเซตโต๊ะครับออกมุมนี้แล้วกันส่วนตัวนี้เดี๋ยวนะ เอาไปไว้อะไรวะเนี่ยโอ้โหมันเกมมันบาลานซ์มันแปลกๆนะครับบางจังหวะอาจจะอยู่ในช่วงพัฒนา,านี่ปอบมองหูเกมยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าอันนี้กลางก็ตรงนี้เอาไว้ขึ้นเชือกเหมือนเอาจะวิ่งไปปั๊มอืมได้อยู่ ทีอันนี้ผมเล่นในช่วง early a c c e s ็นะครับแต่ว่าเป็นเกมเต็มเ,มเหมือนกันแต่ว่าหลายๆอย่างก็โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่พึ่งพิงโตอีกนี้อย่างยังจะพาดเดือโดนสอกโดนอากระแทกกันเฉยเวียงรีเวิร์สโอ้โดนไหลกระแทกในช่วงนี้ก็ ยังมีจังหวะแปลกๆให้เราเห็นอยู่ตลอดเนยครับนิดนินหน่อยนะโอ้โหโมัดขวาถ้าไม่ตายเหรอน็อกเลยครับอาลีเอาโต๊ะไปพิงไว้แล้วสองมุมครับตอนนี้โอ้โหเราแบดบันนี่สลบเลยตัวเล็กนิดเดียวเองเจอกับนักชกระดับตำนานอี่มาทูตดนต่อยสวน เอาพิงโตอีกรอบเคยอยู่พึ่งน,นะเฮ้ยเดี๋ยวเกือบถ้ามันเคลื่อนไปในโต๊ะพางแพ้เลยดีนะว่ารีเวิร์สเอาไว้ได้เตะครับเสียบเข้าล็อกบันนี่เดสทรีเรเรียบร้อยครับเอาโอ้โหทำไมมันฟื้นตัวเร็วจังเลยวะโอ้โดนรวบไม่ทันได้ทำอะไรเลยเนะี่ยมาสป,ปริงตัวยอมเสียเอนเนจี เดี๋ยวจังหวะเราพลาดลครับจับยกขึ้นมาเวียงเข้าเชือกอาร์มแรกทำอะไรได้ทำไปก่อนตอนนี้โต๊ะตัวนี้ผมต้องหอะให้ได้อะกลางตัวนี้มาเราต้องรีบพาเด็ดสึกเลยครับเพราะเดี๋ยวไม่ทันการลากอาลีมาวางไว้ที่โต๊ะครับเราจะต้องเหินไปหานะ จะคึื่นเชือกไปดิง้งใส่ไหเตรียมตัวกระโดดอ้โหฟอสสกสเปซหลบได้ครับแต่เหมือนว่าจะมี้โดนไหล่กระแทกเหมือนว่าจะลงมาไม่ตรงกลางโตะด้วยนะเมื่อกี้หรือว่ามันไกลไปบะเวียงตกเวทีครับโอ้โหและตามด้วยเรียกได้ว่ามันมันเริ่มเลยครับมันเริ่มต่อเนื่องแล้ว เทียบกันที่ตัวแบดบันนี่ตัวนิดเดียวเองโอเคมันไปเอาดาบเคนโดเอามายะเยอะให้เราเนี่ถูกหลบได้อืคลอสไลน์มาอันนี้มันอาวุธของโอ้โหไม่ได้ครับไม่ทันง้างนานไปหน่อยโดนลาออกคอขึ้นมาจับเวียงทิ้งไปตรงนั้นครับอืเตะเฮ้ยจังหวะ คอมโบมันเริ่มต่อแล้วครับเอาโต๊ะ,โต,ะโต๊ะนี่ก็มีปัญหาแล้วเกินโดนนิดโดนหน่อยล้ม,มบล็อกได้ต่อยมาขอบันนี่เดสทรยเยอร์อีกครั้งหนึ่งหมุนเอา้าเฮ้ยโต๊ะพังเลยเหรอโอ้โหเราชนะเฉยเงครับอะไรกันวันนี้อ่ะเป็นการชนะแบบบงนนะังเอิญนะงงๆมา ขอต่อหน่อยแล้วกันมันไม่จบแค่นี้แน่มันไม่จบแค่นี้แน่นแนแนอาลีเพราะว่ายังไม่ได้อะไรแล้วจะกดเอาอาวุธมาโต๊ะยังมีอีกครับผมยังไม่ได้หอะเลยมันต้องเต็มสูบเล่นตรงนี้เลยแล้วกันยังรู้ขึ้นมาที่วันนี้เราต้องหอะให้โต๊ะพังให้ได้นะเอา อะไรวะเนี่ยกว่าจะพิงได้จับยกขึ้นมา tank, จากบนเวทีเลยแล้วกันไหนๆก็จบแมตช์ไปแล้ะกระโดดอืมเรียบร้อยครับโอ้โห,โหเป็นการชนะแบบบังเอิญน,นะเมื่อกี้โอเคครับจบแมตช์ครับเจอกันใหม่แมตช์หน้าสำหรับคลิปนี้เอาเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ